วันนี้จะพาทำสเต็กเนื้อพิคันย่ากันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะหั่นมันออกไปครึ่งนึงก่อนค่ะ เพราะว่าเนื้อที่เราได้มาเนี่ยมีมันค่อนข้างเยอะเลย เราก็จะหั่นมันออกไปครึ่งนึงก่อนนะคะ เราทำ2ชิ้นนะคะ ก็หั่นไปเลย2ชิ้นก็ได้สวยๆแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็ซับเนื้อให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยทั้งสองด้านของเนื้อเลยนะคะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็เอากระเทียมกับมันเนื้อลงไปให้มันเนื้อออกมานะคะ แล้วก็เอาพิคานย่านะคะ เอาตรงส่วนด้านมันเนี่ยลงไปจี่ในกระทะก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ ใส่แอสพารากัส ใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะกินนะคะ เอาไปคลุกกับมันเนื้อให้มันสุก ให้มันอะไรเนี่ยมันจะหอมมาก อยากได้ความสุกประมาณไหนก็กะเอานะคะ ส่วนตัวชอบแบบสุกนิดนึงนะ ในส่วนของเครื่องเคียงนะคะ เราก็จะกินกับไข่ดาวนะคะ เราก็จะเอาไข่ดาวแบบไข่แดงไม่สุกนิดนึง ไม่สุกเลย แล้วก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ของแฟนนะคะ ที่กินไปคำหนึ่ง แล้วก็จะเอามาอุ่นในกระทะนะคะ ให้มันหอมๆมันเนื้อร้อนๆอะไรอย่างนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือน่ากินมาก ยังไม่หมดนะคะ เราก็จะมาทำผักขมผัดเหมือนอบชีสแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นผักขม อะไรอะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่เราก็เอามาใส่นม ใส่มายองเนสที่เรามีเท่านี้นะคะ แล้วก็คอตเตจชีสด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าออกมารสชาติเป็นไง แต่เราก็ลองทำไปมั่วๆ ออกมารสชาติก็คือหวานๆ มันๆ นัวๆ อร่อยดีนะคะ แล้วก็ผัดให้มันแห้งๆเลยนะคะ แห้งเท่าที่แบบว่าเราต้องการนะคะ ไปกินเป็นเครื่องเคียงแล้วก็ไปกินกันค่ะ